สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สื่อมวลชนต่างประเทศนั้นรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีโจโกวิโดโดได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้มีการตอบรับการเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือว่า จี ทเวนตี้ ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โจโกวิโดโดกล่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่าได้เชิญประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเป็นหนึ่งในเขต เศรษฐกิจพิเศษหรือว่าแขกพิเศษเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำ จี ทเวนตี้ เพื่อให้เป็นไปตามหลักการพื้นฐานด้านนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลอินโดนีเซียที่ต้องการรักษาจุดยืนเป็นกลางโดยอินโดนีเซียต้องการให้กลุ่ม จี ทเวนตี้ สามัคคีและไม่มีรอยร้าวระหว่างกัน ขณะที่ทางด้านสหรัฐคัดค้านอย่างเปิดเผยต่อการที่รัฐบาลอินโดนีเซียได้เชิญผู้นำรัสเซียโดยยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นจะเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้หรือไม่ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าเมื่อทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียซึ่งทั้งสองนั้นเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นพันธมิตรในทุกมิติในทุกด้านโดยเฉพาะเนี่ยครับทั้งสองนั้นก็เหมือนว่ากำลังมีความขัดแย้งกับทางด้านสหรัฐอเมริกาก็ต้องดูนะครับว่าการประชุมกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ จี ทเวนตี้ ที่เกาะบาหลีระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้น จะเดินทางมาร่วมประชุมด้วยหรือไม่เมื่อทราบว่าทั้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทั้งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเดินทางมาร่วมการประชุมและหากว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยครับมาร่วมประชุมกันก็จะต้องติดตามกันต่อนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโจไบเดนนั้นเนี่ยครับจะพูดประเด็นใดบนเวทีการประชุมครั้งนี้รวมถึงท่าทีของทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยครับจะมีท่าทีอย่างไรกับการกล่าวของประธานาธิบดีสหรัฐหากว่าทั้งหมดนั้นมาประชุมร่วมกันเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยในการประชุมเวทีอื่นนั้นเนี่ยครับ บรรดาคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะรัฐมนตรีต่างประเทศก็เคยมีการ walk out กันมาแล้วดังนั้นก็ต้องรอนะครับเมื่อผู้นำสูงสุดของแต่ละประเทศมาประชุมร่วมกันนั้นจะเกิดสถานการณ์ใดและอีกคนหนึ่งที่จะต้องจับตามองว่าทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นจะเดินทางมาร่วมประชุมหรือถ้าไม่เดินทางมาเขาจะวิดีโอคอลมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยหรือไม่เพราะว่าในแต่ละเวทีที่ผ่านมานั้นวโลดิเมียร์เซเลนสกี้มักจะใช้วิธีการวิดีโอคอลไปร่วมประชุมด้วยแทบจะทุกครั้งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ